สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ พี่เชนธนาค่ะเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เชนมาทำอะไรที่อุดรคะ
วันนี้ก็มาเป็นอีเวนต์เหมือนเดิมครับ ก็ช่วงนี้มาอุดรบ่อยมากครับ
อืม
เริ่มรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่สามแล้วที่สองที่สามแล้วอืม
อืม แล้วมีติดใจอะไรที่อุดรไหมคะ
ก็สาวๆน่ารักครับ
เอ
แล้วก็ <laughs> ตอนนี้ก็จะติดเนี่ยแหละอยู่ดีทาวน์เนี่ยแหละ จะชอบมากมาทีไรก็จะมา
อืม อืม
เวลารอเครื่องบินกลับกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะมาที่นี่ก่อน
อืม
อืม
แล้วตอนนี้พี่เชนมีผลงานอะไรที่อยากฝากให้ทุกๆคนไหมคะ
ก็คงเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ เพราะเธอเหงาหรือเขาใช่เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเพลงนี้นี่ลงทุนกันเยอะมาก
อืม
แล้วก็ไปถ่ายทำที่เซี่ยงไฮ้นะครับห้าวันเต็มๆอ่าโอ้
อืม แอบดู เอ็ม วี มาแล้วชอบมาก
ขอบคุณมากนายเอ๋น่ารักไหม
เออ น่ารัก
ไอ้ยะส่วนตัวละ
<laughs> ก็เดี๋ยวให้พี่เชนนะคะ ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆในวันวาเลนไทน์นี้หน่อย
ครับ ครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับอ่าสมหวังในความรักแล้วกันนะ อย่าให้ทุกคนแบบเอ่อไม่อยากให้อกหัก ไม่อยากให้เหงาเหมือนพี่เชนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ลองมาคุยกันได้ช่วงนี้เหงามากนะครับ ก็ขอให้สมหวังในความรัก Happy Valentine's ครับ
แล้วผลงานพี่เชนสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ติดตามได้ที่ rsfriend dot com นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook Instagram เนี่ยใช้ชื่อเชนธนาหมดเลย C H A I N T A N A นะครับ
โอเค
โอเค
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เชนมากๆเลยนะคะโอเคบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณครับ